คุณเดชอิศม์บอกว่ามั่นใจประชาธิปัตย์ จะฟื้นฟูกลับมา ปัจจัยที่1คือจะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ 20,000 รายชื่อ แล้วไปเช็คยอดลาออกจากเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นในการได้หัวหน้าพรรคคนใหม่คือเฉลิมชัยศรีอ่อนออกน้อยมากครับลาออกกันไม่ถึง100 คน นะ แล้วส่วนทิศทางของการเป็นฝ่ายค้านหรือรัฐบาลวันนี้อุบไว้ก่อนยังไม่ตอบนะครับนี่คือข้อสงสัยที่ว่าประชาธิปัตย์จะไปร่วมรัฐบาลหรือไม่คุณเดชอิศม์ก็ย้ำว่าประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นฝ่ายค้านได้ครับส่วนอนาคตยังไม่ตอบนะ เดี๋ยวจะนัดคุยกับหัวหน้าพรรคก้าวไกลก่อนเพื่อวางคิวการซักฟอกอนาคตค่อยว่ากัน มาดูเรื่องอื่นกันเพิ่มเติมนะครับในพรรคประชาธิปัตย์วันนี้มี2เรื่องให้ติดตามกันแต่ว่าแหล่งข่าวเนี่ยมาจากคนเดียวนะครับนั่นก็คือเดชอิศม์ขาวทอง ยังคงมีความมั่นใจนะครับหลังจากทัวร์ลงแกไม่สนเพราะว่ามันไม่ใช่ฐานเสียงแกแกเป็นสสเขตพื้นที่นะคุณเดชอิศม์บอกว่ามั่นใจประชาธิปัตย์ จะฟื้นฟูกลับมา ปัจจัยที่1คือจะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ 20,000 รายชื่อ แล้วไปเช็คยอดลาออกจากเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นในการได้หัวหน้าพรรคคนใหม่คือเฉลิมชัยศรีอ่อนออกน้อยมากครับลาออกกันไม่ถึง100 คน นะ แล้วส่วนทิศทางของการเป็นฝ่ายค้านหรือรัฐบาลวันนี้อุบไว้ก่อนยังไม่ตอบนะครับนี่คือข้อสงสัยที่ว่าประชาธิปัตย์จะไปร่วมรัฐบาลหรือไม่ในการปรับครม.คราวหน้าแล้วก็ยังมีตำแหน่งรัฐมนตรี ว่างเว้นอยู่อีก2ตำแหน่งนะครับอาจจะเว้นไว้ให้ประชาธิปัตย์กับพรรคเล็กพรรคน้อยหลังจากขับไล่พรรคใหญ่ออกในการปรับครม.คราวหน้าก็ได้นะครับ 13:30 น.ของวันที่ 21 ธันวาคมที่ผ่านมาที่พรรคประชาธิปัตย์ครับ นายเดชอิศม์ขาวทองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์ก่อนการเข้าประชุม คณะกรรมการบริหาร ของพรรคชุดใหม่ในนัดแรกนะครับเป็นการระดมความคิดเห็นทุกตำแหน่งถึงแนวทางการปรับเปลี่ยนพรรคให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นจากนั้นอาจจะมีการแบ่งกลุ่มหน้าที่รับผิดชอบและคุณเดชอิศม์บอกมั่นใจว่าพรรคจะมีการเปลี่ยนแปลงภายในเร็ววันอย่างแน่นอน ผู้สื่อข่าวถามต่อไปว่าถึงกำหนดระยะเวลาถึงแนวทางที่จะพิสูจน์ตัวเอง คุณเดชอิศม์กล่าวว่าคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ3 เดือนก็เพียงพอครับ คงต้องทำให้เห็นความเปลี่ยนแปลงแหละซึ่งอาจจะไม่เปลี่ยนแบบ360องศาแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็ต้องมีทิศทาง มี direction ชัดเจน90วันก็น่าจะได้90องศาก็น่าจะได้นะ90องศานะเปลี่ยนบ้างไม่ได้เปลี่ยนแบบตาลปัตรแต่ว่าก็คงจะต้องเปลี่ยนบ้างแหละครับ ก็น่าจะเริ่มเห็น ซึ่งคาดว่าเนี่ย จะต้องมีสมาชิกเพิ่มขึ้นก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ เป็นการสะท้อนความนิยมอาจจะเป็น 1-20,000 คนภายในเวลา3 เดือน โดยเป็นสมาชิกแบบตลอดชีพนะซึ่งหลังจากเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ถือว่าเป็นสมาชิก ที่อยู่เดิมลาออกไปน้อยมากครับที่ลาออกก็เฉพาะคนดังๆนั่นแหละครับที่ออกตามข่าวไปไม่ถึง100 คนแน่นอนแต่ภายใน3 เดือนเนี่ยเข้าใจว่าจะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นมานะครับ สักประมาณ 20,000 คนและคุณเดชอิศม์ก็พูดต่อไปในประเด็นการถูกถาม ว่าจะเป็นฝ่ายค้านไหมเนี่ย นะประชาธิปัตย์เขาต้องยืนหยัดชัดเจนในการตรวจสอบนะรัฐบาลเพื่อไทยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแต่นี่เป็นเลือดใหม่ของประชาธิปัตย์เพราะงั้นการตอบคำถามก็ต้องตอบในแนวทางใหม่ คุณเดชก็ย้ำว่าประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นฝ่ายค้านได้ครับส่วนอนาคตยังไม่ตอบนะ เดี๋ยวจะนัดคุยกับหัวหน้าพรรคก้าวไกลก่อนเพื่อวางคิวการซักฟอกอนาคตค่อยว่ากัน ที่พรรคประชาธิปัตย์นายเดชอิศขาวทองเช่นเดิมครับเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีที่มีการจับตาว่าประชาธิปัตย์จะเป็นฝ่ายค้านหรือรัฐบาล เนื่องจากพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ 20 ธันวาคมที่ผ่านมาสสประชาธิปัตย์ก็ไม่ได้เข้าไปร่วมพิธี บอกว่าวันนี้ประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านแน่นอนครับ 100% ส่วนในอนาคตจะไปพูดแทนสสและกรรมการบริหารพรรคก็ไม่ได้จะเห็นว่าในปี 2562 นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพรรคก็ไปพูดแทนทั้งสสและกรรมการบริหารพรรคสุดท้ายพอมีการประชุมร่วมสสและกรรมการบริหารพรรคก็กลายเป็นว่ามีมติร่วมรัฐบาลเฉยเลยดังนั้นวันนี้จะเร็วเกินไปครับที่ตนจะไปพูดว่าเป็นฝ่ายค้านหรือไปเข้าร่วมรัฐบาลนี่เรื่องอนาคตนะ confirm ไม่ได้ เพราะต้องคำนึงถึงสองส่วนเมื่อถามว่าการทำงานกับพรรคก้าวไกลนายเดชอิศกล่าวว่าตนเห็นว่าก็ต้องคุยกันเพราะเราเพิ่งได้หัวหน้าพรรคก่อนหน้านี้เราไม่รู้จะส่งใครไปคุยแต่วันนี้หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ยกหูมาคุยกับตนแล้วซึ่งตนก็บอกว่าเดี๋ยวจะนัดคุยกันนะในทุกบทบาทเลยในฐานะหัวหน้าฝ่ายค้านด้วย นะในฐานะฝ่ายค้านด้วยนะครับและการอภิปรายไม่วางใจในช่วงหลังปีใหม่และมั่นใจว่าในการอภิปรายไม่วางใจครั้งนี้ประชาธิปัตย์จะมีบทบาทสำคัญอย่างแน่นอนส่วนจะมีเรื่องอะไรบ้างก็ต้องมานั่งคุยกันเพราะผมได้ทำการบ้านสสไว้หมดแล้วว่าใครถนัดเรื่องอะไรเดี๋ยวจะแบ่งออกมาเป็นกรุ๊ปๆแต่ผมขอ เพิ่มเติมจากเนื้อหาการอภิปรายไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์หรือก้าวไกลนะครับแว่วๆว่าจะเป็นการอภิปราย แบบไม่ต้องลงมตินะครับตามกฎหมายเขามีอยู่2อย่างคืออภิปรายแบบคว่ำรัฐบาลได้กับอภิปรายแบบว่าแค่เสนอแนะ แล้วก็ทำให้ประชาชนเนี่ยได้เห็นว่าความเสื่อมของรัฐบาลเกิดขึ้นตรงไหนอย่างไรแต่ไม่ต้องยกมือโหวตว่าจะคว่ำนายกได้ข่าวว่าก้าวไกลก็ไม่รู้ไปคุยท่าไหนว่าจะไปแนวทางนั้นเหมือนกัน ไม่รู้ไปหัวอะไรกันมาหรือเปล่าอันนี้ต้องถามกันตรงๆชัดๆนะครับ หรือไม่รู้จะเป็นเกมทางการเมืองเพื่อสร้างความไม่ไว้วางใจให้ฝ่ายรัฐบาลด้วยกันว่าไปเกี้ยเซียกับก้าวไกลซึ่งมันก็เป็นเกมทางการเมืองที่สามารถเล่นได้จะเรียกว่า เป็นเกมข้ามครึของเก่าของใหม่ก็แล้วแต่ละครับแต่ในวงการการเมืองมันก็ต้องทำให้ รัฐบาลเขางอนแง่นเหมือนกันในฐานะที่เป็นคู่แข่ง ทางการเมืองด้วยกันนะครับ อาจจะมีการอภิปรายแบบไม่ต้องลงมติคว่ำนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580